โอ้โห เมื่อวานนี้เพิ่งบอกว่าข่าวแมนยูมันเงียบๆ มีแต่ข่าวอะไรอีหยังวะไปหมด สรุปวันนี้มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายจะมาแจ้งให้เด็กผีได้ทราบกันนะ ถึงเรื่องราวอนาคตของเมสัน กรีนวูดว่าจะได้กลับมาแมนยูหรือไม่ รวมไปถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะที่จะมีใครกลับมาลงซ้อมและลงสนามได้หรือเปล่า ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ มาติดตามเรื่องราวอนาคตของน้องไม้เขียวเมสัน กรีนวูดกันก่อนเลยนะ ที่ล่าสุดทางสื่อใหญ่ของสเปนอย่างมาก้า ได้ออกมารายงานข่าวว่าตัวแทนของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เดินทางไปที่สโมสรเกตาเฟ่เพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของกองหน้าวัย 22 ปีแล้วในตอนนี้ โอ้โห ขอให้คุยกันรู้เรื่องนะ โดยทางมาก้าเปิดเผยว่าในตอนนี้บาร์เซโลนาคือทีมที่ให้ความสนใจกรีนวูดมากที่สุด เช่นเดียวกันกับแอตเลติโกมาดริดรวมไปถึงทีมจากตะวันออกกลางด้วย และทางแมนยูเองได้ตั้งค่าตัวของน้องไม้เขียวเอาไว้ที่ประมาณ 50 ล้านยูโร หรือ 43 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งตัวเลขนี้ทางเกตาเฟ่เองน่าจะสู้ราคาไม่ไหว แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขายังอยากจะเจรจายืมตัวน้องไม้เขียวต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ซึ่งตัวของกรีนวูดเองก็มีความสุขดีกับชีวิตที่เกตาเฟ่ แต่เจ้าตัวก็อยากไปเล่นในถ้วยใหญ่ของสโมสรยุโรปเช่นกัน ถ้าหากว่ามีโอกาสเป็นไปได้ โอ้โห 43 ล้านปอนด์เองเหรอ สัก 50 ล้านปอนด์ได้ไหม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าเมสัน กรีนวูดเองก็ไม่อยากกลับมาแมนยูแล้ว เพราะเขาต้องการเล่นฟุตบอลด้วยความสบายใจ ไม่เป็นที่ถูกจับจ้องจากสื่อของอังกฤษ และอาจจะค้าแข้งอยู่ในสเปนต่อไป โดยผลงานของเมสัน กรีนวูดกับเกตาเฟ่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ ยิงไปแล้ว 8 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ โอ้ยทำไมฟอร์มดีจังเลยอะถ้าถามเด็กผีตอนนี้ว่าเสียดายเมสัน กรีนวูดไหม ก็ทุกคนบอกเหมือนกันหมดแหละว่าเสียดายมากๆ แต่เพื่อความสบายใจไม่ว่าจะเป็นตัวของเมสัน กรีนวูดเอง ครอบครัวของเขาที่เพิ่งมีลูกสาวตัวเล็กๆเนาะ รวมไปถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองด้วย ทุกฝ่ายจะได้ไม่ต้องมานั่งปวดหัว ไม่ต้องมานั่งคิดมากว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต เมสัน กรีนวูดเองถ้าไม่กลับมาแมนยูก็ชิลๆอยู่สเปน เล่นบอลได้อย่างความสุขสนุกสนาน ไม่ต้องมากังวลพวกข่าวปาปารัสซี่นู่นนี่นั่น ไม่มีใครมาจับจ้องให้เสียสมาธิ ส่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็จะได้เอาเวลาไปตัดสินใจเรื่องอื่น ไม่ต้องมาคอยพะว้าพะวังว่าเอ๊ะเอาเมสัน กรีนวูดกลับมากระแสแฟนบอลกระแสสังคมจะเป็นยังไงบ้าง เอากลับมาแล้วจะโดนอะไรจะโดนดราม่าจะโดนทัวร์มาลงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตัดสินใจไปเลย ปล่อยน้องไป ให้มีอนาคตที่สดใสมีความสุขดีกว่า สโมสรก็ก้าวไปข้างหน้าประมาณนั้น แล้วก็มาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมกันหน่อยนะเด็กผี ต้องบอกว่ามีข่าวดีกันสักที หลังจากที่เมสันเมาส์กองกลางวัย 25 ปี ไม่ได้ลงเล่นให้แมนยูมาตั้งแต่เกมเปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ไป 1-0 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็เจ็บซ้ำไปอีกในช่วงพักฟื้นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โอ้โห เอาซะเด็กผีบ่นเลยว่าไม่คุ้มกับค่าตัว ซึ่งล่าสุดนักเตะที่เด็กผีคิดว่าย้ายทีมไปแล้วก็หายเจ็บกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้สักที แต่เจ้าตัวน่าจะยังไม่ฟิตทันลงเล่นเกมแดงเดือดในถ้วย FA คัพกับหงแดงลิเวอร์พูลและคาดว่าเมสันเมาส์น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ หลังหมดช่วงพักเบรกทีมชาติที่แมนยูมีโปรแกรมออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 30 มีนาคมนี้ หายเจ็บกลับมาแล้วก็ดี ขออย่างเดียวอย่าเจ็บซ้ำอีกแค่นั้นแหละ และนอกจากเมสันเมาส์จะหายกลับมาแล้วก็ยังมีอารอนวานบิซาก้าแบ็คขวาของทีมก็หายเจ็บกลับมาลงซ้อมได้เช่นกัน ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กับลาสมูทฮอยลุนเนี่ยอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ และคาดว่าทั้ง 3 คนน่าจะพร้อมลงเล่นเกมแดงเดือดใน FA ครับได้ ภาพข้างบนเนี่ยเป็นภาพจริงนะ สโมสรเอามาปล่อยให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆ และพี่อ้นยืนยันได้ว่าวานบิซาก้ากลับมาซ้อมได้แล้ว เพราะอะไร เพราะในภาพก็มีพี่อ้นอยู่ด้านหลัง เห็นไหม เมื่อวานไปซ้อมกันมาแล้ว เรียบร้อย ทักทายกันแล้ว เฮ้ย bro เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม bro นี่ แล้วก็ซ้อมกันสนุกสนาน พร้อมแน่นอน เพื่อนพี่อ้นลงได้ FA ครับฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแมนยูแล้วก็เด็กผีเนาะที่นักเตะหลายคนเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้ว ก็น่าจะทำให้ตัวเลือกในการจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงของเอริกเทนฮากเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นตามไปด้วยอ่ะวานบิทกลับมาเราอาจจะได้เห็นดาโลไปเล่นแบ็กซ้ายก็ได้ รวมไปถึงกองกลางเนี่ยเวลาแก้เกมแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านอกจากจะเอาสกอตแม็กโทมิเนลงสนามไปแล้ว เราอาจจะได้เห็นเมสันเมาส์ลงไปไล่บอลลงไปช่วยเกมรับ หรือว่าลงไปช่วยทำเกมรุกก็ได้ด้วยเนาะมีดีกว่าไม่มีเด็กผีใช่ไหมหลังจากนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะ ว่าอนาคตของเมสันกรีนวูดเนี่ยจะจบลงตรงไหน แต่ส่วนตัวของพี่อ้นแล้ว น้องไม่ต้องกลับมาหรอก ถ้ากลับมาเล่นแล้วมันไม่มีความสุข เล่นอยู่สเปนอยู่กับครอบครัวเลี้ยงลูกด้วยความสบายใจ ไม่มีใครมาจับจ้อง ไม่มีใครติดตามทำข่าวในทุกๆฝีก้าวจะดีกว่า ที่สเปนอากาศก็ดีกว่าอังกฤษด้วย แล้วก็เรื่องของนักเตะหายเจ็บกลับมา ก็ได้แต่หวังว่ากลับมาแล้วจะอยู่กันยาวๆไปจนจบฤดูกาลไม่ใช่ลงเล่น 3-4 นัด แม่งเจ็บกลับไปอีกนะ แบบนี้เด็กผีก็ปวดหัวเอริกเทนฮากเองก็ไมเกรนจะแดกอยู่แล้วนะครับ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวในวันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ